เก้าเจ็ดหนึ่งเมตร
สวัสดีครับป๋า โอ้ไม่เจอกันนานเลย
ใช่
ยังมีเหมือนเดิมครับปุ้งกีสต็อก
ของ
อันนี้ของอะไรนี่
เอสเค
ร้อยยี่นะพี่ร้อยยี่
อันนี้สองร้อยเหรอ
ร้อยยี่ร้อยสามร้อยสี่
ร้อยสี่เหรอ เฮ้ยทำไมมันดูใหญ่จังเลย พี่ตลับเมตรมาวัดให้ดูหน่อยดิ
เก้าสิบกับเมตรนึงพี่อันนี้เก้าสิบนี่เมตร
อ๋ออันนี้เก้าสิบ อันนี้หนึ่งเมตร
ตลาดหกสิบห้า
สลักหกสิบห้าครับ นี่
ตลาดพี่เอากี่ต้น
อะไร ไม่ได้เอาสลัก
เอาแต่เป็นจิ้มเหรอ
ใช่ อันนี้เท่าไหร่ป๋า เก้าสิบ เท่าไหร่
สองหมื่นเก้า
สองหมื่น
สองหมื่นเก้าสองหมื่นเออ
สองหมื่นเก้าตัวนี้
เม็ดนึง
ตัวนี้กว้างเมตรหนึ่งใส่ร้อยสี่เนาะ เท่าไหร่
ร้อยยี่สิบก็สามหมื่น
อ่าอันนี้สามหมื่นนะครับ อันนี้กว้างเก้าสิบเซนนะครับตัวนี้
เนี่ยสวยสวย
กว้างหนึ่งเมตรนะครับ
สวยสวยอ่า
ใครที่หาปุ้งกี ไปใช้งานก็มาดูได้ที่บุรีรัมย์ครับ นี่ร้านป๋าอยู่เนี่ย เส้น นู่นทางนู้นทวีกิจนะครับ ทวีกิจ นี่ทวีกิจนะครับ ฝั่งนี้มาจากนางรองนะนี่ นี่มาจากนางรองครับ เลยแยกไฟแดงมาอยู่ซ้ายมือครับ มีโฟกลิฟต์จอดอยู่นี่ครับนี่นี่นี่โฟกลิฟต์ ร้าน อนุศาสตร์แท็กเตอร์ ไหนมีอะไรมาโอ้
ตัวเดินนี่ครับ
ไหน
นี่ตัวเดิน นี่คูโบต้า
อันนี้ตัวเดินคูโบต้า เคเอ็กซ์
ตัวเล็กเก้าหนึ่ง เนี่ยตัวเล็กตัวเล็กเก้าหนึ่ง
เค เอ็กซ์อะไร เก้าหนึ่ง
ตัว
ไอไอตัวสามสิบใช่ไหม
ใช่
อืมครึ่งอันนี้ครึ่งท่อนเหรอ
เนี่ยขายดีขายดี ใช่
ครึ่งท่อน
ถ้าเสียเยอะแล้วยกลูกเลยจบ
ไม่ต้องซ่อมแล้วเนาะยกลูกเลยเนาะ
ใช่ เหมือนกันในตัวเดินเนี่ยเอสเคร้อยยี่
นี่ตัวเดิน เอส เค ร้อยร้อยยี่ไหวมาร์คทูมาร์คทีใส่โคมาสุได้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่
ใช้ได้หมดนะครับนี่ครึ่งท่อน
ใช่ด้วยกันใช่
มีหมดครับไม่ต้องซ่อมครับ
อ่า นี่นี่หม้อน้ำ
นี่อะไรหม้อน้ำอะไร ฮะ
พีซีร้อยหกสิบ เดี๋ยวลูกค้าก็สั่งเลย
โอ้ร้อยหกสิบรุ่นแปด พีซีร้อยหกสิบรุ่นแปดมีหม้อน้ำมาขายด้วยทำไมมันยาวจังเลย
ซีร้อยหกสิบ มีมี เออ
มันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
โอ้
ออกแบบมา
อันนี้ของอะไรนี่ เนี่ย
ไอ้
รุ่นไหนนี่ มีหมดครับไม่ว่าจะเป็น
โอ้อันนี้ล้างอีกเลยล้างเปล่า
โซ่ โรลเลอร์ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าโตงเตงนี่นี่ใช่ไหมนี่ โตงเตงบ่ เอส เคร้อยยี่นี่
ใช่ตรงเจงใช่ใช่ใช่
อันนี้เจ้าบาทนี่
ใช่
ใช่ป่ะ
ประมาณ
ฮะ
ประมาณห้าพันกว่าบาท
ตัวเนี้ย
ครับ
ห้าพันกว่า
เดี๋ยวไม่ต้องไปทำแล้วหักหักแตกแล้วก็เปลี่ยนเลยแล้วค่าทำมันจะเกินเกิน
ห้าพันกว่าบาท อืม เออ
ไม่จบเลย
ไอตัวนั้นนะแม่ลองเอามาขายบ้าง ไอแบบชุดเลยอ่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตาลองเอามาขายดูเด้อ
อะไร
ไอตัวนี้แม่ ตัวเนี้ย ตัวนี้
สโลป
ตัวนี้ นี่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 
ป่าพุงกี
ตัวนี้ ตัวนี้
มี
เอาแบบที่มันเชื่อมมาแล้วน่ะ
ไม่มี
มี
ไม่ไม่เห็น
เช็คดูเด้อ
ไอ้คู่ค้าเรายังไม่โอ้ยมันมันหนัก
แบบที่เขาเชื่อมสำเร็จแล้วอ่ะ
ถ้าเข้าใจอยู่ว่ามันหนัก
เชื่อมแค่นี้เองดู
มันหนักมันหนักเหล็กหนัก
ตรงตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้เชื่อมเลยดูอ่ะ
ถ้าถ้าของนอกจะไม่มีเข้ามาหรอก
ฮะ
ถ้าทำก็คือของในนี้
ใช่ไหม
นี่
นั่นแหละเช็คดูเด้อ
ไม่ไม่มีครับ เนี่ยเนี่ย
ไหน
มันก็มาอย่างนี้เนี่ย
มายังไง
มาเป็นแผ่นเลยเนี่ย เสร็จแล้ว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 แต่เราเลือกเลยว่าจะเอาเหงือกใหญ่เหงือกเล็กฟันใหญ่ฟันเล็กเออแล้วแต่งานนะ
อ๋อเนี่ยแผ่นนี้นะ
ไอ้นั่นมันมาโอ้ยมันมาเกะกะเนี่ย
โอ้ย
ของบ้านเรา
ไหนอันนี้อันนี้ของอะไรนี่ นี่สี่พันเจ็ดนี่ใช่ไหม
เนี่ยเวทเออ ไอเวทร้อยยี่สิบเนี่ย
อันนี้ร้อยยี่เหรอ
นี่
อ๋ออันนี้มันตัด slope ตรงนี้มาให้เนาะ
มีมี slope ป่ะ
เนี่ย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 ตัด
แล้วแต่
slope มาอย่างเงี้ยดี
slope แล้วก็หาเหงือก slope เนี่ยใส่
เออเสียบฝั่งนี้
ให้มันรับกัน
อันนี้กว้างเท่าไหร่นี่
ประมาณประมาณยี่สิบห้า
ฮะไม่ไม่ไม่เนี่ย
ยี่ยี่สิบเซน
เนี่ย
อ๋อ เก้าสิบ
คุกกี้อ่ะเก้าสิบไหม
เมตรหนึ่งเมตรเก้าสิบห้า ประมาณเมตรนึง
สี่พันกว่า
อันนี้ใบหนาไงถ้าใบบางไม่ถึง
ไหนใบบาง มีมีบางด้วยเปล่า
นี่ไงใบบาง
ไหน อ๋ออันนี้เออเออ
เออเออนี่ใบบางสองพันกว่าบาทสามพัน
อันนี้บาง อันนี้อันนี้ล่ะ
เออ
อันนี้มันกว้างเนาะ
เออไม่อันนี้มันไอ้อันนี้ใบใบมีดรถตักมันจะมีน็อตขันตรง
ตัวนี้แข็งไหม
แข็งดิ
เหมือนเหมือนในเหล็กทั่วไปที่ซื้อมาไหม
ไม่
พอซื้อมามาใส่ปุ๊บเชื่อมปุ๊บ
ไม่ไม่ ไอ้เหล็กแผ่นเหล็กแผ่นอย่างนั้นมันอ่อน
พอพอไปขุดตอปุ๊บ
มันอ่อน
มัน
มันไม่แข็ง
มันงอเลย
ไอ้นั่นเหล็กธรรมดา
อ่ามันงอ
มันไม่ใช่เหล็กใบมีดครับ
อ๋อตัวนี้ไม่งอใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้เหล็กใบมีดครับ
อ๋อครับ
อันนั้นเหล็กเฉพาะมัน ถ้าไปตัดเอาอย่างนั้นมันไม่คุ้มหรอก
อ่าอ่าอ่า
ไม่คุ้มกับค่าเสีย
ตัวนี้อันนี้นี่นี่กี่บาทเนี่ยเนี่ย
เวลา
ตัวเนี้ย
อันนี้มัน ประมาณสองพันเก้า
สองพันเก้าอ่ะ
เออ
ตัวนี้พอดีนี่ไม่ต้องเอาหนาหรอก
เออใช่เมตรใช่
อันนี้อันนี้หนาไป
หนาเกินใช่
เนาะ
หนาเกินมันจะไม่ค่อยคม
อืม เอาพอเราเราเสียบเหงือกไปมันหลวมไหม
ก็
ตัวนี้
เสริมนิดหน่อยแล้วแต่ มันก็ต้องเสริมมัน มันไม่ไม่ไม่ทำมาเป๊ะหรอก มันแล้วแต่โรงงานแต่โรงงานทำมาอย่างเงี้ย
อ่า
บางทีมันก็ทำ slope บางทีมันก็ทำเป็นสี่เป็นเหลี่ยมอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยอ่ะอันนี้อันอันอันนี้มันสี่เหลี่ยมแต่ฝากว้างอันนี้ slope ใช่
อันนี้เหลี่ยมอันนี้ slope อันนี้ slope รับตัวนี้เหรอ
ใช่
ฮะ
เออแล้วแล้วแต่โรงงานมันจะทำมา
อืม
แล้วแต่เราจะเลือกใช้ด้วย
ครับ
ครับอืม ผมก็ก็เออ slope มันจะคมหน่อย ฉะนั้น
ล้อนลงล้อนำมีหมดสลงสลัก
ถ้าไม่ไม่ทำ slope มันก็จะทื่อหน่อย
อันนี้
นี่แหละตัวปั่นเอว
ตัวปั่นเอว
นี่แหละนี่นี่นี่ที่ว่าเสียบ่อยๆตอนนี้ร้อยสี่สิบร้อยสามห้าตอนเนี้ย
ร้อยยี่สิบมาร์คที อ๋อร้อยสี่ เอามันใส่ได้ฮอดร้อยสามห้าเหรอ
ตอนนี้กำลัง ตัวเดียวกันอ่าตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันเหรอ
อ่าเนี่ยเสียเสียบ่อยเลยตอนเนี้ย
โอ
เพ้ราะรถรถมันเยอะด้วยแถบนี้ รถเยอะด้วย สวิง
ร้อยยี่สิบรุ่นห้า
ไปเกมมาร์คไฟ
อันนี้คือเกณฑ์ปั่นเอวเนาะ
อ่า
ตัวปั่นเอว นี่ไงอะไรตัวเดินนี่ นี่
ใช่พวกสวิงพวกอะไรพวกนั้น
โอ้อันนี้สวิงบอ
ชุดสวิงอ่ะชุดชุดสวิงพวกส่วนมากจะสวิง แล้วตัวเดิมมันจะเป็นครึ่งพวกครึ่งท่อนไปเลย
อันนี้ชุดสวิง อืม
เนี่ยเนี่ยพวกสวิงนั่นนะ เนี่ยเนี่ยพวกสวิงนะ
เนี่ย
ก็ เยอะ
อะไรเยอะจริงเลย จำได้ไหมเนี่ย นี่เราลง roller ครับ
อยู่เต็ม
โอ้ สต็อกเต็มเลย
ครับนี่เราน้องร้อนน้ำเอานี่ แล้ว
เบอร์โทรอะไรครับป้า เบอร์โทรอะไร
ศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดห้าแปดเก้าศูนย์ครับ
อืม
เปิดทุกวัน
ไม่มีหยุด
สามร้อยหกสิบห้าวัน
เสาร์อาทิตย์
เปิดทุกวัน
วันปีมงปีใหม่สงกรานต์
เปิดตลอด
ตรุษจีน
ได้ตลอดโทรมาเบอร์นี้ใช่เปิดยี่สิบสี่
ได้ตลอดเลย โอ้โห
เบอร์เบอร์เบอร์นี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เบอร์นี้เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
บริการอัดสายไฮดรอลิกเน้นๆนะด้วย
อ่า นี่ครับ วันนี้ก็มาซื้อแผ่นชิมครับนี่ แผ่นชิม ไปรอง อ่าสลักบุ้งกีครับเพราะว่าถ้ามันโยกแรงแล้วต้องรองนะครับไม่งั้น สลักมันไปเร็ว โอเคครับ
standard หรือเปล่าผมไม่
เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ทุกท่าน bye bye ครับ
อ่าอ่าไม่แจ้งเอาเบอร์เดิม
สนใจอะไรเนี่ยมาร้านป๋าเลยเลยนะ
เออเอาเอาตามเบอร์นั่นแหละเอาตามเบอร์เลยเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยว
เอ เปิดทุกวันครับ
เออ
รับประกันเลยว่าแกบอกว่าซีเว่นยังอายเลยนะ
เอาเหรอ ไอในในชุด
สุดจัดเลย
ไอ
แล้วก็
มันมันจะมีคือวันหลังไม่ใช่หรือเปล่า
คุยง่ายครับ คุยง่าย ก็
มันเป็นชุด
ต่อรองราคาได้ครับ ลดให้นิดๆหน่อยๆแกก็ลดให้ครับ
เอาเหรอ
ค่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามหนึ่งจาน ค่าข้าวหนึ่งจานแกก็ลดให้ครับ ถ้าไปที่อื่นผมบอกเลยว่า บางทีอ่ะแม้แต่บาทเดียวสองบาทเขายังไม่ลดเลย
เออไม่เป็นไรเดี๋ยว
แต่อยู่นี่ครับ ขอแกได้ครับ ค่าก๋วยเตี๋ยวสักหนึ่งชามแกลดให้แน่นอนนะครับ
ไม่เห็น
เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายครับผม